พระเจ้าสิบชาติ มหาเวสสันดรชาดก พระชาติที่สิบ พระเวสสันดรผู้ยิ่งด้วยทานบารมี เวสสันดรชาดกเป็นเรื่องราวในอดีตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงบำเพ็ญทานบารมีอย่างยิ่งยวด ในพระชาตินี้ทรงบริจาคมหาทานอันยิ่งใหญ่ มีอะไรก็ทรงสละให้ผู้อื่นได้หมด แม้กระทั่งบุตรภรรยา การบริจาคทานของพระองค์เปรียบเสมือนหม้อที่คว่ำเพื่อให้น้ำไหลออกจนหมดไม่เหลือเลยแม้เพียงหยดเดียว นิสัยรักการให้ทานนี้ทรงสั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งในภพชาตินี้ พระองค์ทรงบังเกิดมาเป็นนักให้บรรลือโลกที่สร้างมหาทานบารมีนับตั้งแต่วันแรกที่ประสูติไปจนตลอดพระชนชีพการสร้างทานบารมีของพระโพธิสัตว์ในพระชาตินี้จึงเข้าทำนองว่ายอมตายไม่ยอมหวงนั่นเอง พระเวสสันดรทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสัญชัยและพระนางผุสดีแห่งแคว้นสีพี เมื่อแรกประสูติพระกุมารก็ทูลขอทรัพย์จากพระมารดาเพื่อให้ทานทันที ครั้นทรงเจริญวัยและได้สืบทอดราชสมบัติจากพระราชบิดา พระเวสสันดรก็ทรงรับสั่งให้ตั้งโรงทานถึงหกแห่งทั่วทั้งพระนคร และก็ทรงสละพระราชทรัพย์หกแสนกหาปณะเพื่อบริจาคทานทุกวัน กระทั่งวันหนึ่งทรงพระราชทานช้างเผือกมงคลปัจจยนาคให้แก่คณะปุโรหิตจากแคว้นกลิงครัฐเพื่อช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งในแคว้นนั้น ช้างปัจจยนาคนี้มีอานุภาพมาก สามารถบันดาลให้ฝนตก และก็ทำให้ข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ได้ ชาวเมืองสีพีไม่พอใจอย่างรุนแรงที่ทรงพระราชทานช้างเผือกแก่แคว้นอื่น จนพระราชบิดาต้องทรงเนรเทศพระเวสสันดรออกจากแว่นแคว้น พระเวสสันดรทรงขอโอกาสบริจาคทานอีกครั้งก่อนออกเดินทาง โดยทรงกระทำสัตตสดกมหาทาน ซึ่งเป็นการให้วัตถุทานเจ็ดชนิด ชนิดละเจ็ดร้อยแก่ชาวเมืองทั้งหลาย ในวันรุ่งขึ้น ทรงพาพระนางมัตสี พระชาลีและพระกัณหาเดินทางไปสู่เขาวงกต ระหว่างทางก็ทรงบริจาคสิ่งของจนไม่เหลือแม้แต่รถพระที่นั่ง แต่ด้วยความช่วยเหลือของพญาเจตราชแห่งแคว้นเจตรัฐ ทำให้ทุกพระองค์เดินทางถึงเขาวงกตอย่างปลอดภัย และก็ได้ครองเพศนักบวชอยู่ในป่านั้น ต่อมาพระเวสสันดรทรงพระราชทานพระชาลีและพระกัณหาแก่พราหมณ์ชูชก แล้วก็พระราชทานพระนางมัตสีแก่ท้าวสักกะที่แปลงเป็นพราหมณ์มาทูลขอ ซึ่งการบริจาคบุตรภรรยานั้นเป็นเรื่องปกติของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายผู้มุ่งจะบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ ซึ่งเป็นการยอมเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง ต่อมาเทวดาดลใจให้ชูชกหลงทางมาถึงกรุงเชตุดร ทำให้พระเจ้าสัญชัยทรงไถ่ตัวพระนัดดาทั้งสองไว้ได้ ขณะนั้นแคว้นกาลิงครัฐส่งช้างปัจจยนาคกลับคืนมา ทำให้ชาวสีพีเริ่มระลึกถึงคุณความดี ของพระเวสสันดร ต่อมาพระเจ้าสัญชัยทรงรับสั่งให้จัดขบวนอิสริยยศเสด็จไปเขาวงกตเพื่ออัญเชิญพระเวสสันดรกลับมา ครั้นเมื่อได้พบกัน กษัตริย์ทั้งหกและก็เหล่าข้าราชบริพารต่างก็หมดสติล้มลง ด้วยความรู้สึกตื้นตันอย่างสุดซึ้ง จนกระทั่งโดนหยาดฝนโบกขระพรรษาที่ท้าวสักกะทรงเนรมิตขึ้น ทั้งหมดจึงฟื้นคืนสติ จากนั้นพระเวสสันดรเสด็จกลับไปครองราชย์ที่กรุงศรีพี แล้วก็ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความผาสุกจนตลอดพระชนชีพ